ได้ จูนานากะ ไดจูนานากะนะจ๊ะบทที่17เรื่องของบุนโปมีอะไรบ้าง ดังต่อไปนี้ นะคะอิจิบังข้อ1เขาบอกว่าอะไรคะ กริยารูปในข้อ1เขาสอนเรื่องกริยารูปในนะจ๊ะ เดี๋ยวขอเวลาก่อน <laughs> ขอเวลาประดิษฐ์ประดอยหัวข้อของเราก่อนนะคะ อิจิบังข้อ1เขาบอกว่าการเปลี่ยนกริยาเป็นรูปในนะคะ verb เขียนตัว v อย่างนี้แล้วกัน verb รูปในนะคะกลุ่มหนึ่ง ขึ้นเลย verb รูปในนี่เปลี่ยนทำไมเปลี่ยนเพื่อปฏิเสธ ปฏิเสธแบบกันเอง จำได้ไหม แบบกันเอง และก็นำไปใช้ในไวยากรณ์อื่นๆนะในวงเล็บก็คือเปลี่ยนทำไมนะคะ ถ้าเรา พอพูดถึงปฏิเสธเรานึกถึงมาเซนใช่ไหม นั่นแหละค่ะถ้าเราพูดมาเซนเนี่ย มันคือสุภาพสุภาพอิคิมาเซนไม่ไปค่ะทาเบมาเซนไม่ทานค่ะใช่ปะแต่ถ้าเราเปลี่ยนมาพูดเป็นรูปในก็จะเป็นปฏิเสธเหมือนกันนี่แหละค่ะแต่กันเองกว่าโอเคเนาะเหมือนเวลาเซชอบติดบ่อยๆก็คือจะไนอ่ะใช่ป่ะจะอาริมาเซนในหนังสือบอกว่าจะอาริมาเซนมาเซนมาเซนก็เลยเป็น เซก็เลยเปลี่ยนเป็นจะไน อันนี้เซติดพูดบ่อยจะไนโซจะไนไม่ใช่อย่างนั้นนะโคเรจะไนไม่ใช่อันนี้นะ เปลี่ยนเป็นรูปในเพื่อปฏิเสธแบบกันเองและก็ยังนำไปใช้ กับไวยากรณ์อื่นๆ คอมมาไว้แล้วกันค่ะใช้กับไวยากรณ์ ใช้กับไวยากรณ์อะไรเดี๋ยวเซบอกให้แล้วกันเอาข้อ1ให้มันจบก่อน1สี่เหลี่ยม1ตรงนี้คือกลุ่ม1นะคะเขียนว่ากลุ่มไปเลยดีกว่าเอ้า น้องจะได้ไม่งงนะคะน้องยินเข้ามาแล้วนะคะคอมบังวะเซกำลังสรุปบทที่17ให้เรียบร้อยก่อนนะคะสรุปรูปในไปด้วยเพราะว่าบทที่18เห็นแวบๆเปิดไปดูยัง มันใช้มันมารูปพจนานุกรมแล้วนะ รูปพจนานุกรมแล้วนะคะเพราะนั้นขอรูปในให้เคลียร์ไปเรียบร้อยก่อนกลุ่ม1ค่ะกลุ่ม1หน้าตาของคำกริยากลุ่ม1เป็นยังไง หน้ามัสเป็นเสียงในแถว อีถูกไหมลูกหน้ามัสเป็นเสียงในแถวอีเวลาเราจะเปลี่ยนเป็นรูปในเขาบอกว่าให้ ต้องเขียนไว้ให้ไหมไม่ต้อง ให้เปลี่ยนเสียงในแถวอีเป็นเสียงในแถว อะนะคะแล้วเติม ในเซนเซเขียนเป็นสมการแบบนี้หนูเข้าใจเนาะ กลุ่มหนึ่งนะคะให้เปลี่ยนจากเสียงในแถวอีเป็นเสียงในแถวอะแล้วเติมใน ยกเว้นตัวอีเราจะต้องเปลี่ยนเป็นตัว วะ งงไหม งงวะ <laughs> เอางี้แล้วกัน เปลี่ยนจากเสียงในแถวอีให้เป็นเสียงในแถวอะแล้วเติมใน ยกเว้นตัวอีจะไม่เปลี่ยนเป็นตัวอะแล้วเซเขียนตรงนี้ทำไม <laughs> เซเขียนคำว่าเสียงแล้วกันให้ใช้ตัววะแทนอ่ะเอามา นะคะ เสียง อี เปลี่ยนเป็นเสียงอะ ต้องอย่างนี้ใช่ไหม <laughs> ยกเว้นอ่ะยกเว้นสีส้มไปนะคะยกเว้นตัวที่เป็นอีเลยเนี่ย เปลี่ยนเป็น วะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะหมายความว่า อีเนี่ยไม่เปลี่ยนเป็นอะแน่นอนอีเปลี่ยนเป็นวะตรงนี้แล้วใช่ไหมคะถ้าเราเจอคิคิก็ต้องเปลี่ยนเป็นคะชิก็ต้องเปลี่ยนเป็นชะ <laughs> หลอกหลอกหลอกชิเปลี่ยนเป็นสะ นี่ก็เปลี่ยนเป็นนะดิก็เปลี่ยนเป็นระเงี้ยเนาะ นะคะเซจะได้ไม่ต้องให้ยาวตรงเนี้ยสระอีเปลี่ยนเป็นสระอะโลดแต่ตัวอีเนี่ยเปลี่ยนเป็นตัววะแล้วเซนเซ ยกเว้นให้อีกทีนึงนะคะในหนังสือเซไม่แน่ใจว่ามันมีบอกหรือเปล่า คำว่าอาริมัส คำว่าอาริมัสในที่นี้แปลว่ามีนะจ๊ะจะต้องเปลี่ยนเป็นใน เซไม่แน่ใจว่าในหนังสือมีไหม อาริมัสเปลี่ยนเป็นในตัวเดียวอันเนี้ยมันอยู่ในกลุ่มหนึ่งแต่มันเปลี่ยนประหลาดกว่าเขาจะไม่ได้เปลี่ยนเป็นอาราไน เขียนโน้ตไว้นะคะอาริมัสจะไม่ได้เปลี่ยนเป็นอาราไนอาริมัสจะต้องเป็นใน ซึ่งในนี่ก็หมายความว่าไม่มีอะ ไม่มีนะคะ โอเคนะมีค่ะด้วยแล้วกันมันสุภาพ <laughs> อาริมัสแปลว่ามีค่ะในแปลว่าไม่มีโอเคนะ <laughs> อ่ะโอเคนะคะเซไม่ได้เขียนแล้วเติมในใช่ปะ เขียนตรงนี้แล้วเติมในไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่เป็นรูปใน แล้วเติม แล้วเติม ใน ให้โอเคนะคะกลุ่ม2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 ตอนเปลี่ยนเป็นรูปพจนานุกรมไม่ใช่ยังไม่ได้เปลี่ยนรูปพจนานุกรมตอนเปลี่ยนเป็นรูปเตะใช่ไหมให้ตัดอะไรนะคะตัดมัสทิ้งแล้วใส่เตะอันนี้ก็เหมือนกันตัดมัสทิ้งแล้วก็ใส่ในได้เลยลูกง่ายไหมใครมาอยู่กลุ่ม2ชีวิตดีดีนะคะ ตัดมัสทิ้งแล้วใส่ในอันนี้ ในนะเน้นนิดนึงคำกริยารูปในเปลี่ยนแบบนี้นะลูก เพราะฉะนั้นอะไรที่อยู่กลุ่ม2ล่ะ หน้ามัสเป็นเสียงเอะใช่ป่ะทาเบะมัสก็เป็นทาเบไน โอชิเอมัสก็เป็นโอชิเอไนแบบนี้เนาะ นะคะกลุ่ม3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 เราเอา คิมัสมาก่อนละกันคิมัสเนี่ย ให้เราจำไว้เลยว่ามันเป็นโคไน ต้องจำอ่ะ <laughs> ไม่มีวิธีอะไรนะคะ คิมัสเป็นโคไนส่วนชิมัสก็จะเป็นชิไน รวมถึงไอ้ยาวๆทั้งหลายที่เอาชิมัสไปต่อเบนเคียวชิมัสเบนเคียวชิไนใช่ไหม อะไรอีกดี ชิมไปชิมัส คำกริยาบทนี้ชิมไปหมายความว่าเป็นห่วงใช่ปะชิมไปชิมัสก็ชิมไปชิไนโอเคไหมคะเรียบร้อยง่ายง่ายกว่ารูปเตะอีกเพราะรูปเตะมันจะซับซ้อนตรงกลุ่มหนึ่งเพราะว่ามันมีว่าอิจิริอิจิริเปลี่ยนเป็นสึเล็กแล้วก็เตะใช่ป่ะมิมีนี่อันนั้นเรื่องมากแต่ คำกริยาเวลาเราเปลี่ยนเป็นรูปในเนี่ยกลุ่มหนึ่งมันจะไม่ซับซ้อนขนาดนั้นมีแค่ยกเว้น 2-3 จุดเองเราจำตรงนี้ดีๆเซว่าเราเวลาเราเปลี่ยนเนี่ยเราไม่พลาดแน่นอนนะจ๊ะอ่ะจำกลุ่มให้ได้เข้าใจให้ได้ว่า กริยากลุ่มไหนมีวิธีการเปลี่ยนอย่างไงเซว่าไม่พลาดแน่นอนนะคะอ่ะ ย้ำอีกทีนึงนะคะทำไมเราต้องเปลี่ยนเป็นรูปในด้วย ตอนที่เราเปลี่ยนเป็นรูปเตะเซนเซก็บอกแล้วทำไมเราต้องเปลี่ยนเป็นรูปเตะเพื่อใช้เชื่อมกับไวยากรณ์ตามลาย list รายชื่อ list ที่กำหนดให้มาใช่ไหม แล้วก็ พอเปลี่ยนเป็นรูปในก็คือเนี่ยถ้าเราพูดรูปในขึ้นมาลอยๆมันหมายความว่าปฏิเสธแบบกันเองแต่ถ้าเกิดว่าเราจะเอาไปใช้กับไวยากรณ์ก็มีเหมือนกันเดี๋ยวจะ ข้อดังต่อไปนี้นะคะ2 2เนี่ยอันเนี้ยที่ใช้กับไวยากรณ์ข้อ2 3 2 3 4มีอยู่3อัน ใช้กับไวยากรณ์2 3 4แล้วกัน ใช้กับไวยากรณ์2 3 4น้องเราไปถามมาว่านะคะแล้ว いますล่ะคะ โอเคดีมาก ありますเนี่ยใช้กับสิ่งของต้องวงเล็บอีกสินะ <laughs> ありますใช้กับสิ่งของ いますเนี่ยก็แปลว่ามีค่ะเหมือนกันเริ่มลกแล้ว ใช้กับคน หรือสัตว์ใช่ไหม ใช้กับคนหรือสัตว์เริ่มลกแล้วนะจ๊ะ ทีนี้ いますเนี่ยมันเป็นคำกริยากลุ่ม2เพราะว่ามันเป็นตัวยกเว้นตัวนี้นะลูกอยู่กลุ่ม2นะคะพยายามใช้สีหลากหลายนะคะเพื่อให้มันสังเกตง่ายๆดูง่ายๆแต่มันก็ลกอยู่ดี <laughs> いますอยู่กลุ่ม2เวลาเราจะเปลี่ยนเป็นรูปในหนูใช้กฎกลุ่ม2กฎกลุ่ม2ก็คือตัดมัสแล้วใส่ในก็จะเป็นอะไรลูก อีไน แค่นี้เอง อีไนก็แปลว่าไม่มี โอเคปะ เอาใหม่นะ เราเคยเรียนกันใน Minna1แล้วใช่ปะจำได้ไหมถ้าเราบอกว่าไม่มีเงิน โอกาเนะใช่ไหมคะโอกาเนะกะอาริมาเซนไม่มีเงินค่ะโอกาเนะกะอาริมาเซน โอคาเนกะอาริมาเซนแต่ถ้าเราจะทำเป็นกันเองก็เปลี่ยนอาริมาเซนอาริมัสเนี่ย ปฏิเสธแบบกันเองโดยการใช้รูปในรูปในของอาริมัสก็คือในถูกไหมก็จะกลายเป็นโอคาเนกะไนเคยได้ยินปะโอคาเนกะไนไม่มีเงิน หรือใครไม่พูดคำช่วยก็ได้เวลาภาษาพูดคำช่วยมักถูกลืมนะคะโอคาเนไน โอคาเนไนโอคาเนกะไนได้นะจ๊ะส่วนถ้าเราพูดถึง อะไรดี พี่ชายว่าไงคะ โอนิซัง มีพี่ชายเรามีพี่ชายโอเนซังกะอิมัส โอเนซังกะอิมัสเนี่ยใช้มีตัวนี้นะคะแต่ถ้าเราบอกว่าไม่มีพี่ชายค่ะไม่มีพี่ชายค่ะโอเนซังกะอิมาเซนไม่มีพี่ชายค่ะโอเนซังกะโอเนซังจะนะ โอนิซังกะอิมาเซนโอนิซังกะอิมาเซนแต่ถ้าเราพูดแบบเป็นกันเองเราใช้อิไนนะคะลูกเปลี่ยนเป็นอิไน โอเคนะน้องลานาเว เคลียร์นะอิมัสอยู่กลุ่ม2เราก็เปลี่ยนเป็นรูปในได้แต่ว่าต้องเปลี่ยนแบบกฎกลุ่ม2ก็เป็นอีไนโอเคป่ะ พอเราเปลี่ยนเป็นรูปในแล้วเมื่อกี้เซอธิบายเรื่องการเอาไปใช้แบบกันเองแทนรูปมาเซนใช่ป่ะเนี่ยต่อไปก็คือใช้กับไวยากรณ์ไวยากรณ์อะไรบ้างที่ใช้กับรูปในนะคะอันแรกมันเป็นข้อ2ก็เอาเป็นข้อ2แล้วกันกริยารูปในเซเขียนตัว V ให้เราเข้าใจกันตรงกันนะคะว่ามันเป็นกริยาที่เปลี่ยนเป็นรูปในแล้วใส่คำว่า เด คุดาไซ โอเคนะ กริยาที่เปลี่ยนเป็นรูปใน ต่อกับคำว่าเดกุดาไซ หมายความว่ากรุณาอย่า เราเคยเรียนคุดาไซคุดาไซตอนบทที่14แล้วใช่ไหมหมายความว่ากรุณาแต่อันนั้นใช้กับรูปเตะนะลูกถ้ากรุณาทำเซนเซอยากจะให้หนูจำเป็น ข้างหน้ารวมไปด้วยเตะกุดาไซใช่ป่ะตอนที่เราเรียนเลเวลไม่ใช่ตอนที่เราเรียนบทที่14เตะกุดาไซกริยารูปเตะและใส่กุดาไซอันนั้นแปลว่ากรุณาทำบางอย่างแต่ทีนี้ อันเนี้ยมันกรุณาเหมือนกันแต่กรุณาอย่าทำถูกปะถ้าใช้รูปในในแสดงว่าปฏิเสธแสดงว่าไม่ใช่ปะเพราะฉะนั้นทำไม่ทำไม่ทำไม่ได้ทำใช่ปะ มันก็คือกรุณาอย่าจุดจุดจุดนั่นเองเวลาหนูจำเหมือนเดิมให้หนูจำทั้งหมดคือในเด็กกุดาไซทั้งหมดนี้เลยนะในเด็กกุดาไซจำว่าในเด็กกุดาไซอย่าไปจำเดกุดาไซเฉยๆเดกุดาไซกับเตกุดาไซอธิบายหน่อยค่ะเซเจก็บอกน้องบอกว่า ก่อนอื่นนะเซอธิบายให้ได้แต่ก่อนอื่นเนี่ยหนูเปลี่ยนใหม่เป็นว่าจำเตกุดาไซใช้กริยารูปเตส่วนในเด็กกุดาไซใส่คำว่าในไปด้วย ในเด็กกุดาไซแปลว่ากรุณาอย่า เซนเซบอกว่า ทาเบมัสเอาง่ายๆกลุ่ม2ทาเบมัสแปลว่ากินใช่ไหมลูกทาเบมัสแปลว่ากินเซนเซเปลี่ยนเป็นรูปในเป็นทาเบไนถ้าทาเบไนเซพูดทาเบไนมาเฉยๆแสดงว่าเซไม่กินใช่ป่ะทาเบไนไม่กินแต่ถ้าเซเอาตัวนี้เดกุดาไซต่อทาเบไนเดกุดาไซ ทาเบไนเดกุดาไซหมายความว่ากรุณา อย่ากิน โอเคไหมทุกครั้งเวลาเซนเซสอนเซนเซจะใส่ เพิ่มรูปกันเองไปให้หนูด้วยเผื่อหนูไปได้ยินที่ไหนจะได้ไม่งง รูปกันเองของมันนะคะเซนเซใส่วงเล็บสีฟ้าใสๆข้างหลังแล้วกัน ないでくださいตัดทิ้งไปค่ะ อันนี้กันเองกว่า นะคะ คือกุดาไซหายไป จบด้วยแค่ないでก็คือการุณาอย่าเหมือนกันเอาใหม่นะเมื่อกี้เซบอกว่าทาเบไนเดกุดาไซ มันพูดกันดีๆอ่ะกรุณาอย่าทานนะคะกรุณาอย่ากินนะคะแต่เซตัดกุดาไซทิ้งไปไม่พูดทาเบไนเด หมายความว่าไงหมายความว่าเซพูดกันเองกว่า ก็คือ อย่ากินนะประมาณเนี้ยทาเบไนเด มีคำว่าอะไรอีก บทที่17คำศัพท์ของบทที่17ศัพท์ใหม่เราใช้คำศัพท์ใหม่ดิทาเบมัสเนี่ยเบื่อแล้ว ชิมไปชิมัส ชิมไปชิมัสเซนเซบอกว่าชิมไปชิไน ถ้าพูดขึ้นมาลอยๆว่าชิมไปชิไน ไม่เป็นห่วงอ่ะไม่เป็นห่วงชิมไปชิไนไม่เป็นห่วงแต่ท่านเซใส่คำว่า ชิมไปชิไนเดกุดาไซก็หมายความว่ากรุณาอย่าเป็นห่วงเนาะ แต่ถ้าเมื่อไหร่เซขี้เกียจพูดยาวเซพูดชิมไปชิไนเด อันนี้หมายความว่าอะไรล่ะคะ ต้องเป็นห่วงหรอกอย่าเป็นห่วงเลยประมาณเนี้ยกันเองกว่าใส่กุดาไซเนาะ ชึบชึบชึบ อันนั้นต่อเอาอันต่อไปแล้วนะ ใส่เต็งๆนิดนึงลืมจ้ะ โอเคไหม ซัมบังข้อ3นะคะเปลี่ยนคำกริยาเป็นรูปในเหมือนกันแต่เอาตรงส่วนคำว่าในออกไป เอาตรงส่วนคำว่าในออกไปแล้วใส่ ขอเปลี่ยนสิ แล้วใส่ คำว่า นะเคเรบะ นาริมาเซน อันนี้จะหมายความว่าอะไรนะคะ ต้องในที่นี้มาจาก สิ่งแวดล้อมภายนอกบังคับให้เราต้องทำแบบนั้นน่ะเป็นอาจจะเป็นกฎระเบียบความจำเป็นอะไรสักอย่างนะเคเรบะนาดีมาเซนหมายความว่าต้องนะคะ ภาษาไทยมันจะมีการพูดแบบว่า ต้อง เก่งภาษาญี่ปุ่นให้ได้คือเราจะต้องเก่งภาษาญี่ปุ่นให้ได้ต้องอันเนี้ยเป็นความปรารถนาของเราเองมันไม่ใช่ความจำเป็นนะคะ มันไม่ใช้ตัวนี้นะไม่ใช้นาเคเรบะนาริมาเซนนะคะ อันนี้แตกต่างจากข้างบนนิดนึงคือคำว่าในเนี่ยมันตัดทิ้งแล้วใส่นาเคเรบะนาริมาเซนโอเคไหม เมื่อกี้นี้ที่เซบอกว่า คำว่า คำอะไรอีกดีนะ ของบทที่17อะ คำศัพท์ใหม่ของเรามีคำว่าชุดโจ ชุดโจชุดโจหมายความว่าทำงานนอกสถานที่อยากไปไหมล่ะ <laughs> แต่จำเป็นต้องไปเพราะโดนสั่งอ่ะจ๊ะ <laughs> เพราะฉะนั้นต้องไปทำงานนอกสถานที่อ่ะก็ต้องเป็นเอาชุดโจมาทำเป็นรูปในก่อนลูกก็จะเป็นชุดโจชิไนอันนี้กลุ่ม3เนาะชุดโจชิไนแล้วตัดในทิ้งชุดโจชิ นาเคเรบะนาริมาเซนก็ต่อกันไปเลยเอากลุ่ม1บ้างจะได้เข้าใจ กลุ่ม1มีอะไรบ้างคำว่า คำว่าฮาไรมัสละกันนะคะคำว่าฮาไรมัส คือ ฮาไรมัสเนาะ ฮาไรมัสแปลว่าจ่ายฮะระอิมัสจ่ายมันกลุ่มหนึ่งใช่ไหม หนูจะบอกว่าต้องจ่ายต้องทำไงเอาทำฮาไรมัสให้เป็นรูปในก่อน ทำไงคะ เมื่อกี้เพิ่งบอกไปแล้วตัดมัสทิ้ง กลุ่มหนึ่งใช่ไหมอีต้องเปลี่ยนเป็นเน่วะนะคะก็เป็นฮาราวะแล้วใส่ในใช่ไหมฮาราวะในถ้าฮาราวะในอย่างเดียวแปลว่าไม่จ่ายค่ะ <laughs> ฮาราวะในแปลว่าไม่จ่ายหนูจะบอกว่าต้องจ่ายหนูต้องทำไงคะตัดในทิ้งแล้วใส่นะเค เล บะ นาริมาเซน อ๋อนะคะฮาราวะนะเคเรบะนาริมาเซนจะพูดยากนิดนึงนะฮาราวะนะเคเรบะนาริมาเซนหมายความว่าต้องจ่ายโอเคนะวิธีการต่อประโยคกันต่อแบบนี้นะลูก แล้วก็ เหมือนเดิมเซนเซจะแทรก คำกันเองให้ในหนังสือมันมี ให้อีกแบบหนึ่งก็สามารถพูดได้เซเขียนสีฟ้าไว้ข้างล่างแล้วกันนะคะ อันนี้ไนโตอิเคมาเซนก็แปลว่าต้องเหมือนกันนะคะไนโตอิเคมาเซน นะคะแถมให้ไนโตอิเคไนอ๋อไนโตอิเคไนก็แปลว่า ต้องนะคะต้องเหมือนกัน แล้วก็ ใน โตะอย่างเดียว แค่ <laughs> นี้จบในโตะ นะคะเซนเซบอกว่าต้อง อะไรนะเมื่อกี้ต้องไปทำงานนอกสถานที่ 出張しなければなりませんอันนี้สุภาพมากมากนะคะ เราจะพูดให้มันสั้นๆ ง่ายๆ ลงมาหน่อย หนูพูดないと出張しないといけませんหมายความว่าต้องไปทำโอทีเออไม่ใช่ ต้องไปทำงานนอกสถานที่出張しないといけないอันนี้สุภาพเขาเรียกอะไรกันเองขึ้นมาหน่อยนะคะ ก็คือต้องไปทำงานนอกสถานที่出張しないとอันนี้ต้องไปทำงานนอกสถานที่อ่ะ เออ แบบนี้เนาะ น้องดานาเวถามว่าภาษาญี่ปุ่นไม่มีมาเซนเดคุดาไซ ใช่ไหมคะ ไม่มีจ้ะ หนูต้องทำเป็นรูปใน จะเอามาเซนมาใส่เดกุดาไซไม่ได้ เหมือนกับคำว่าการุณา หนูจะบอกว่าทาเบมัสกุดาไซ มันไม่มีไวยากรณ์นี้นะคะ เออ แต่ลองไปพูดกับคนญี่ปุ่นอ่ะเขาคงเข้าใจแหละ แต่อย่าบอกเรียนใครนะ ถ้าเรียนกับออนเซต้องบอกอะไรないでください ได้ เออ มันไม่มีหรอกลูก แต่ถ้าเวลาหนูนึกไม่ออกจริง ๆ ว่า เฮ้ย จะพูดว่าไงดีวะ อะไรอย่างเงี้ย หนูลองถูๆไถๆใส่อะไรลงไปเซว่าเขาก็เข้าใจอ่ะ ถ้าสมมุติว่าหนูบอกว่า อะไรดีทาเบมาเซนเดกุดาไซอะไรเงี้ย เขาก็อาจจะเข้าใจก็ได้นะ แต่ว่าถ้าเอาภาษา ธรรมชาติที่คนญี่ปุ่นเขาจะพูดเขาจะบอกว่าทาเบไนเดกุดาไซโอเคปะเออ ใช้รูปในนะลูก อ่ะ มา อีกอันนึง เปลี่ยนรูปในเหมือนกัน แต่ว่าไม่ใส่ สองอันนี้ละ ใส่ตัวอื่นก็คือ สี่ดิ ข้อสี่เนาะ ก็คือกริยารูปในเนาะ แล้วไม่ใส่ในด้วยนะคะ ใส่คำว่า นะคุเตะโม อิ เดส โอเคไหม อันนี้จะหมายความว่าไม่ต้องจุดๆๆก็ได้ なくてもいいนะคะ ไม่ต้อง จุดๆๆก็ได้ เออ ไม่ เมื่อกี้เราบอกว่าอะไรนะ出張しなければなりませんหมายความว่าต้องทำโอทีใช่เอ้ยโอทีแล้วอะไรคะ เออ ต้องทำงานนอกสถานที่ใช่ไหมมันยาวอะ เออ ภาษาไทยมีสั้นๆกว่านี้ไหมคะ出張しなくてもいいですก็จะหมายความว่าไม่ต้อง ไปทำงานนอกสถานที่ก็ได้ เออ เซนเซแล้วมีแบบกันเองไหมแบบกันเองก็คือหนูไม่ต้องใส่ ですค่ะ出張しなくてもいいไม่ต้องไปทำโอทีก็ได้ เอ้ย ไม่ต้องไปทำงานนอกสถานที่ก็ได้ เอาคำใหม่ดีกว่าวะชิมไปแล้วกัน ชิมไปしなくてもいいไม่ต้องเป็นห่วงก็ได้ ไม่ต้องเป็นห่วงก็ได้心配しなくてもいいですไม่ต้องเป็นห่วงก็ได้ค่ะ โอเคนะ心配しなくてもいいですเอาไป มีอะไรอีกเอ่ย กรรมใช่ไหม เดี๋ยวอันนี้ละกัน คำนาม ใช่ไหมขอเป็นแบบรหัสได้ไหมเซมันยาวคำนามโอกิยาใช่ไหม นามในที่เนี้ยจะทำหน้าที่เป็นกรรม โอเคไหมแต่ทีนี้ในบทเนี้ยเปลี่ยนเป็น นามวะ กิยาก็ได้ แต่นามตรงเนี้ยจะทำหน้าที่เป็น topic แค่นี้เองจบ topic มีตัว P กี่ตัววะ ตัวเดียวสองตัวไม่รู้ <laughs> ไม่เขียนแล้วกัน หัวเรื่องเอาเขียนภาษาไทยแหละเขียนภาษาอังกฤษไม่เป็นหัวเรื่องแล้วกันนะคะ โอเคไหมแค่นี้แหละจบ ถ้าถามว่าอันไหนใช้อันไหนดีคะเซใช้อันไหนก็ได้ค่ะ ถ้าเราใช้โอก็จะบอกให้มันเป็นกรรมเฉยๆนะคะอย่างเช่นนิโมสึโอโออิเตกุดาไซ ใช้ไนเดกุดาไซดีกว่าโอคาไนเดกุดาไซ นิโมสึโอ โอคาไนเดกุดาไซหมายความว่าอย่าวางสัมภาระนิโมสึโอโอคาไนเดกุดาไซ กรุณาอย่าวางสัมภาระใช่ไหมแต่ถ้าเราเปลี่ยนจากโอเป็นวะนิโมสึวะ โอคาไนเดกุดาไซมันจะหมายว่าสัมภาระน่ะอย่าวางที่นี่ โอเคไหมจบข้อ5 ให้ต่อไปค่ะโรคุบังข้อ6มาเดนิ ข้อ6พูดถึงเรื่องมาเดนินะคะคำนามที่เป็นเวลา แล้วก็มีคำว่ามาเดนิแล้วก็คำกริยานะคะหมายความว่าภายในทำกริยานั้นนะภายในวันไหนกี่โมงหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะจบหมดบทที่17ขึ้นบทที่18กันดีกว่านะจ๊ะ นิดหน่อยนิดเดียวรูปในนะคะ มีแค่เปลี่ยนเป็นรูปในเปลี่ยนยังไงใช่ไหมเปลี่ยนเพื่อปฏิเสธแบบคนเองเอาไปพูดปฏิเสธแบบคนเองก็ได้แล้วก็มี3หัวข้อเนี้ย1 2 3ที่ใช้กับรูปในนะคะไวยากรณ์ที่ใช้กับรูปในนอกนั้นก็เป็นไวยากรณ์ยิบย่อยเล็กๆน้อยๆ